ค่ะ <laughs> ช็อต feel บอช็อต feel ไหม เออ
ใครอยากได้เสื้อสั่งได้ครับ
ฮะ
แต่ว่าอยากทำมาแจกอยู่ หาเงินก่อน
เมย์ผูกคนติดตามเจ้าข้อมูลไป
เพราะตัวหนึงก็แพงมาก
หกพัน
ขอไปซองมึงกันนะสอบ
ใส่เสื้อกับ
ได้ยังบาทแล้วเดือน
สกรีนแบบสกรีนไอ้นี่เลยอ่ะ
สี่สิบเจ็ด
เคบ่
อืมสี่จุดเจ็ด
อ๋อแต่มันขึ้นเจ้าเป็นเจ้าเคบ่
คอยหากะอันนี้ไหมคอยหากะเปิดรายได้ได้ไหมคอยเพิ่งจะทำอะไรได้
มันปังๆที่แบบ
งานไม่ต้องการค่ะ เพราะว่างานมีเพียบแล้วบอสโจหาให้อยู่แล้ว ขอให้เงินจากบรรดาแม่แม่ปังๆนะคะ โอนเรียบร้อยเชิญค่ะไทยพนิชห้าสหนึ่งสองห้าเจ็ดสิบแปดไปค่ะ เพชรราจะรักษาค่ะ อมเลยค่ะท่านก็คือท่านบ่ท่านก็คือบ่ได้ค่ะ
พระท่านกับสาบานอันอยากไปอัน
สกอร์ปะ
เปิดสโลสโลหรือ
เป็นไงเห็นไป เอาเบิ่งเพิ่นมา
ไม่ฉันดูโซโฟที
เบิ่งโสมอยู่ มันขับไปเช็คได้บอ
เอาลูกกูไปแชร์สตอรี่กูคุณคุณไว้ความ
ขวัญคิดอะไรกับพี่เปาหรือเปล่า
รูปนี้พี่เปาสวยมาก
พี่ขวัญคิดอะไรกับพี่เปาหรือเปล่า
เปาแต่งหน้าสวยมาก
ไปแชร์ story เขาอะ
ไม่ได้แชร์ story ผมเอารูปพี่เปาลง
ลง story เจ้าของ
ไม่ขวัญบอกว่าเอา difference นี้แหละฉันจะแต่งแบบนี้ใส่มงด้วย
เอาหน้าหนูไหม
ไอ้กับชุดเขียวไงพี่เปา
เอาหน้าหนูไหมล่ะ ไม่เป็นไรท่อนแรก แต่ว่าอย่าอย่าทั้งแถว หลังจากดนตรีสองไม่ได้เลย
แสงดังจนจนผู้ใดบ่ม่วนก็บ่แม่นคนนอลาแสงสีหน้าหานตาการตาหางเครื่องกับผ้าเดาจนหน้าเป็นคนหางเครื่องกับผ้าเดาจนหน้าเป็นคนลำเพลินไอดอลโชว์ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์
ห้าหกเจ็ดแปด
ได้แล้วบอก แต่ยังบ่ได้
อ่ะโอเคกลับมาที่รักอ่าแก๊งแก๊งโพตอนสวนทุกรอบตอนสวนทุกรอบใช่ไหมขอเปลี่ยน
บางเมืองก่อน
อ่าทุกรอบอันไหนที่สวนคือใช่ใช่ตอนแรกมันเป็นมือนี่ใช่ไหมเวลาเราสวนก็
ก็จะอ่านฟัง
เพราะว่าเราเปลี่ยนสองรอบก็จะได้สาม
อ่าน
รอบ
อ่าน
ห้าหกเจ็ด แปดไปหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดสอง
เนี่ย จำเลย
อยาก อยาก
เป็นอย่างที่เราต้องม้วนเขาต้องแกะเพลง
อยากอยากลูกจอกคนตาย คนตาย
บางเพลงเขาแกะแล้วบางเพลงเขาก็บ่ได้ร้อง
เปลี่ยนเปลี่ยนตามรูปนะ
เขาก็เปลี่ยน
เป็นรูป
ต้องเสียเวลาทั้งไป
จำไหนคือเก่าเขาจำชื่อเขาไม่ได้จำรูป
มันก็เมื่อยอยู่แต่ว่าเขาก็มา
กี่ก็ว่าเป็นนาโป
เขาเคยระบบคน เขามักทางนี้เขาก็ต้องสีมันไป เขาหัวเขาไม่ต้อง
<laughs>
คอยมักทางนี้
หันตัวหาก็ดูแต่หน้าอย่างเดียว
หน้าปกนี้คือรุ่นแรก
หันตัวหาก็ดู
แต่ไม่พลาดกับภาพ
ยังเปิดปัญหายังเปิด บางเรื่องเขาต้องเว้า บ่เว้า
กินอย่างบ่เนี่ย
ใช่
เมื่อพรุ่งนี้กินอะไรไหม พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าพี่อาจจะออกไปซื้อของ นมขนมอย่างเงี้ย เพราะกินอย่างอื่นไม่ได้หรอก
แล้วแต่ซ้อกุ้งจะซื้อมาฝากเลยค่ะ
บุ้ย <laughs> แล้วแต่ซ้อกุ้งจะซื้อมาฝากเด็กซื้อมาแล้วมื้อนี้ขนมอะไรไหมกินบ่ขนมขนมพันเกี่ยวขนมพันพันเก็บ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 เกี่ยวนะ
ซื้อขนมมาไปเอาเอาขนมมาไม่กินแน่
อันไหน
ลำเพลินไอเลาะ
ที่มีใส่หมูหยองนะ
ใส่หมูหยองอยู่ในรถไหม
ใส่
ใส่หมูหยองอยู่ในรถเนี่ยนี่นี่ในรถเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาให้ลงคลิปแล้วก่อน
แม่อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนแม่ปออยู่หลังบ้านตอนไหน เดี๋ยวเพลงเขาจะไปเขาไปเคลียร์เพลง
ไปไปลูกไป
คลิปไปน้ำใครคลิปไปน้ำ
ไป
ไปน้ำ
ไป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 
จะไปเป็นหมู่เขา
เขาเสียภัยพาน้องไปเอ้ยน้องพาเอ้ยไปให้น้อง
เรียกปีด่วนมีอะไรบางใครไปน้ำ
ไปได้ไหม
บอบอไปดอก
เอาแล้วขอแม่ยังมันไม่เสียงเพลงไปแม่ ไป
แค่ไม่เลยเต้ยก็ไปฟิล์มไปไปฟิล์มไปไปไป ไปไปไป
เรียกพบด่วนมีอะไร
ไปไปไป ไปไป
ไปเลยกูหาคอนเทนต์ให้เรา
ฮะ อ๋อไปดู กอนเต้ย
ฮะ
ไปดูกอนเต้ย ไปดูว่าจะได้เต้ยเพลงไหนเพราะหนูมีเพลงเต้ยแล้ว
อ๋อ ได้เพลงอะไรอ่ะ
รักลาที่ผาแต้ม
ฮะ
รักลาที่ผาแต้ม
ร้องได้เหรอ
ร้องได้หมด หนูซีเต้ยอย่างครูถามหนูเนี่ยว่าหนูจะมีเวลาแต่งหน้าไหมฤดูกาลเนี้ย
เมื่อไหร่
ฤดูกาลที่แล้วหนูเวลาแค่สิบนาที
แต่งได้
แต่ขึ้นได้ไหม
แล้วดูได้ไหม
สแตนบายไม้แรกด้วยฮะ
แล้วดูได้ไหม
ดูได้ค่ะ
อ๋อดูได้
เปิดให้ดูตอนนี้ก็ได้แต่จบคลิปหนูจะเปิดให้ดูว่าหน้าหนูเป็นยังไง
สวยหวานฉ่ำ
เคยเห็นหรอ
ไม่เคยเห็นเดา พูดเอาใจไหม
คิดคิดดูครูคิดดูว่านางระหว่างหน้าเนี้ยอ่ะสังเกตหน้าเนี้ยแล้วเดี๋ยวเปิดดูให้ดูว่า หน้าหนูจะเป็นยังไง
สวย
เป็นเสียง
เออลายเดียวกันแต่ของเขาแขนสั้น อยากไปถ้าตัดก็ต้องสีอื่นนะ
จะขีบละยาย
ก็ได้ โอ้สุดสุดมันมีลายเลยยายว่าต้องเอาเป็นกัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ให้ถามอันนี้ถามจากใจจริง ๆ เลย ได้ขึ้นจักฉาก มีสุดจักสุด
สี่
พวกไปหาจะแต่งหลายสุดแท้
เอาผมมีเงิน
เว้ย
เดี๋ยวนะ มีตังค์ใช่ไหม โอเค อีไหนขนลังเกินสองลังนะคะสภาพหมอลำมึงโดนแน่ฤดูกาลนี้ลังละหนึ่งร้อยบาท นี่คือฝากฝากผ่านคลิปนะคะ
หมอลำเฉยๆไม่ไม่ว่าหรอกแต่ว่าเต้นด้วยชุดมันเยอะ
เอารถไปเอง โอ้ยดีใจจังรถไปเองด้วย ฮะ เกี่ยวกับรถเต้นด้วยเหรอ เต้นไม่เกี่ยวนะ เต้นเขาให้สองลังนะ
เต้นกันสิบเกือบสิบชุดแล้ว
ปีที่แล้วฉันได้สิบสี่สุดคุณตัว สุดฟอนเสิร์ฟอีกเจ็ดสุด เก็บไว้แล้วนะเพื่อนว่า
เอาลายนั่น แบบแต่ว่าเอาแบบ adapt adapt adapt
แต่ร้านนี้นะ
แต่ไม่ยายเป็นสาวสักหน่อยสิบหกปี ตอนนี้ไม่ยายหกสิบเจ็ด แต่หาสิบปีที่แล้ว
เอ้ย อ๋อ ช็อต feel
มามาแล้วลำเพลินวงไงมามาแล้วลำเพลินวงไงฝากส่งใจพี่น้องรับน้องแฟน แฟนคอยส่งใจเน้น แฟนคอยส่งใจเน้นได้บ่มีลืมเจ้า สาวน้อยเพชรบ้านแพงงานเจ้าทั้งเฮาทั้งสื่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงงานเพชรทั้งเฮาทั้งสื่อ
เอาไว้แค่นี้พี่น้อง เอาไว้มาฟังมือเปิดวงนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสกุลลำพลเอาไปเจ้านะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของน้องเท่ากับหนึ่งไม่เข้าของสกุลนะคะ งดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะดราม่าด่ากลับไม่โกงค่ะ